ยุกก่อนมึงไม่ยุกตายยุกก่อนนี่ เสียงอึงแล้วปึงปังในว่าดังมากลายพวกคนลายสัตว์ป่า หรือลาสิง ประเดี๋ยวนึงแล้วจึงแจ้งประจักษ์จริงเห็นคนวิ่งโดมดุม อุ้มเด็กมา หน้าสีดเพื่อเลือดส้มจะโรมรางไม่ยอมวางเด็กชาย ก็ผู้ที่รายเดียงซา ทุกลายยิ่งวิ่งทะยานโสมซ่านมาบุญนำพาพบล่วงพอหมดแรง เฮ้ยมึงจะหนีไปไหนอยู่ก่อนมึงไม่ยอมตายอยู่ก่อนเนี่ย กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพผมขอฝากทารกไว้ด้วยเถอะครับพระคุณเจ้าแม่แม่เจ้าพุทโธนี่โยมเป็นใครมาจากไหนอย่าโยมท่านเสยแก่ทุกยิ่งเหลือชุ่มกายมาละโยมโยมชื่ออะไรบอกกับอันตมากันที่โยมกระผมเองเนี่ยชื่อว่าเพชรยรัตน์แต่ใครๆเขาชอบเรียกผมว่าขุนพลใจเพชร ได้ถูกทหารของจักรพรรดิมัจโนชาติโรมันได้บุกยิงมันต้องการที่จะสังหารชีวิตของทารกตัวนี้ ผมก็อดสงสารทารกไม่ได้ เลยพาทารกหนี มันก็บุกยิงถูกผมบาดเจ็บสงัด ผมขอฝากทารกไว้ด้วยเถอะครับพระคุณเจ้า และกระผมจะพยายามตะเกียกตะกาย ให้มันสะกดรอยเลือดผมไปผมจะไปตายที่ไหนก็ได้แต่ขออย่างเดียวให้ชีวิตของทารกรอดอยู่ผมก็พอใจแล้ว ลาก่อนครับพระคุณเจ้าแม่และจ่าพุทโธ เอาแต่อยู่ ถ้าปนันอาตมาจะรับทารกนี้เอาไว้ แล้วก็โยมไปด้วยความปลอดภัยไปโยมไปให้เพเกพระชนะมารครับ ลาก่อนครับพระคุณเจ้าโอ้ยมันปวด ไม่รู้อยู่กันถือเสื้อเลวดวงก็บ้านเราเมืองเรา เมืองเรานี่เป็นเมืองพระ สกุลศรีวิชัยเต้เลว ไปคลายกับเมืองเท็กซัสไรชูเสียแล้วเด็กขนาดนี้นี่มันทำเลยค่อยแค่มาตามข้าตามแกงตามลางตามพลานกัน แม่มายิ่งเสยยิ่งเด็กเท่านี้ ไหนอ่ะมันไปทางไหนไปพยายามติดตามไปเร็วดอเนี่ย พาไปไหนก็พาไปคนซะ แต่จะมันยิงมาประนี้ได้ตายมันตากอกกันมั้งไหม ช่วยพาไปพ้นที่แต่พอ หลวงพ่อผมตกใจตายแล้วเนี่ยหลวงพ่อช่วยพาไปพ้นที่เอาละ ถ้าเช่นนั้นอาตมาจะพาทารกนี้ไปคน ครนี้ถ้าผู้หนึ่งคนใดมาถามว่าเห็นทารกเห็นเคยพาทารกมาสั่งนี้บางหรือไม่ท่านก็ช่วยกันปิดบังเอาไว้นะหลวงเคยเนี่ยเก่งอย่าบอกว่าอาตมาพาทารกไปแล้วก็มุนตะพาไปได้ แหมเจ้าพุทโธน่าสงสารเหลือเกิน อย่าบอกนะว่าอาตมาพาไปแล้ว ได้แล้ว มันไปทางไหนพยายามติดตามมาเร็วหน่อยเนี่ย ยังดังเตือนอยู่เลย อย่าลืมเลย อย่าลืมคำพระเลยไม่ลืมเพื่อลืมเลยไหนอ่ะมันไปทางไหน พยายามติดตามมาเร็วหน่อยเนี่ยมันมาทางนี้นะครับ ลูกพี่ เอาสะกดรอยเลือดมันไปโอ้นนใครอ่ะ ไม่ทราบเลยครับลูกพี่ เราจะต้องไปสกัด ถามดูมันจะดีกว่าว่าเห็นใครพาทารกมาทางนี้บ้างไง ครับครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับลูกพี่โอ้ไอ้หัวโล้น หยุดก่อนนะนี่ต่างหากว่ามึงมาหยุดมึงตายหยุดก่อน มึงไม่หยุดมึงตายหยุดก่อนเนี่ย หยุดก่อนเพื่อเขาหยุดเสียตั้งนานแล้วผู้ที่ไม่หยุดก็คือตัวของท่านเองยังไม่หยุดไหนอ่ะ เรายังไม่หยุดยังไงอ่ะ แล้วถ้าหยุดยังยิกยิ่งลายยิ่งเขาเฉยหรอก มาบังคับเผื่อในตัวเองไม่หยุดที่อัน เอาไอ้หัวโล้น นี่มึงเป็นใครอ่ะ เคยหลบพระเลย นี่มึงเป็นพระเหรอเออวัดนี้เขามังลงอ่ะ มาแต่น้อยพวกนี้ไม่รู้จักพระสงฆ์องค์เจ้าชาติน้อยอยู่สู้ ก็เราชาติโรมันน่ะแล้วโรมันนับถือศาสนาพุทธไหม โรมันไม่นับถือศาสนาพุทธเนี่ย มันนับถือศาสนาอะไร ก็เรานับถือ ศาสนาคริสเตียนหรือที่เขาเรียกว่านิกายโปรเตสลูเทอร์เลนเข้าใจไหมล่ะ อะไร ก็นิกายโปรเตสอะไรก็ ลุงเทอร์เลน ไม่ใช่ลุงเทอร์เลน เลวเขาว่าลูเทอร์เลนอ๋อไม่รู้ไอ้กูควังออกแต่เลยไม่รู้เลย นี่ไอ้หัวโล้น เองเห็นใครมันพาทารกมาทางนี้บ้างไงเห็นบ้างไหมเห็นบ้างไหม เห็นใครพาทารกมาทางนี้บ้างยังไงอ่ะ ทีนี้ไอ้บอกว่าเพื่อนนี่เนี่ย มันถามลุงมันจอมมันเลวดู มันถามว่าเพื่อมันถามว่าเห็นเคยพาทารกมาทางนี้บ้างหรือไม่ เลยบอกว่าเพื่อ บอกว่าเพื่อบอกว่าไม่เห็นนั่นแหละ บอกว่าไม่เห็นแล้วไม่เป็นฮอก ฮอกไก่ช้ำมาละไอ้ช้ำมันเพื่อ เราเป็นพระนี่ต้องทุกบอกว่าเห็น บอกว่าเห็นแหละก็ไม่ไปยิงเด็กตายอยู่หรอกไอ้ เราฮอกกำหนึ่ง เด็กรอดถ้าเราไม่ฮอกเด็กตายอายอายอายน้อยช้ำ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 กันว่าหรอกไอ้ แล้วบวชทำพี่ได้กันบวชกี่ฮอก ก็บอกพันนี้เจ้ากันนั้น บอกว่าเมื่อเรามานั่งตรงนี้เราไม่เคยพาเคยบอกปนั้นไม่เห็นเรือก็พามาเดียว พามาเดียวเรานั่งปลานู่นู่ อันนี้เราเลื่อนทีมาอยู่ตรงนี้แล้วเราบอกว่าเมื่อเรามานั่งอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เราไม่เคยพาเคยบอกปนั้น โอ้ ลีกอาบัตินะฮันเลยเพื่อแกโมใจเฮ้ยไม่ให้ลองเคยนี่ให้ปัญญาเต็นแก่งสักองค์นะนี่ ไอ้หัวโล้น เองเห็นใครมันพาทารกทางนี้บ้างไงเห็นบ้างไหม เมื่ออาตมานั่งอยู่ตรงเนี้ยเมื่ออาตมานั่งอยู่ตรงนี้อาตมาไม่เห็นเคยพาเคยมาเลยอยู่มือ องค์หลังเห็นบ้างไหมล่ะ เมื่ออาตมานั่งอยู่ตรงนี้อาตมาไม่เห็นเคยพาเคยมาเลยอยู่มือ องค์กลางนั่นน่ะ เลยเช ขยับมาทางนี้เถอะ เข้ามาเร็วไอ้ใช่ เองเห็นใครมันพาทารกทางนี้บ้างไงเห็นบ้างไหมเห็นบ้างไหมล่ะ มากู อย่าพูดกูซะ ให้พูดว่าเพื่อ พูดเพื่อว่ากูเราเป็นพระเป็นเณรเราพูดเพื่อเขาต้องพูดว่าอาตมา บอกว่าอาตมานั่งอยู่ตรงนี้อาตมาไม่เคยปากเคยพูดเพื่อกู นี่ไอ้หัวโล้น ไม่หูเชอะเขาถามว่าเองเห็นใครมันพาทารกทางนี้บ้างไง เมื่อกู เมื่ออาตมานั่งอยู่กับกู เมื่อกูนั่งอยู่กับอาตมา อาตมาไม่เห็นกูกูก็ไม่เห็นอาตมาอาตมานั่งอยู่แต่กูไม่เห็นอาตมาอาตมาไม่มาหากูกูก็ไม่ไปหาอาตมา โอ้ ใช่ทีบใช่ คนแรงกูฉับปากอยู่แล้วมาชอบนะกูแรงอาตมาอาตพี่เอ้ยมึง เอ้ยอาตมามาชอบนะเผื่อแรง แล้วก็ชอบนายเลวแล้วชอบนายเลวเลยไม่รู้เอ้ยหนูใส่กูแรงอาตมากูแรงกูไม่จะกูแรงกายกูแรงถุมตรงนี้นะ กูแรงเองกูแรงเองกูไม่เอ็นกู กูแรงเองกูไม่เอ็นกู มึงพูดกูอ่ะ แฮมเพื่อ มึงรู้จักไหมว่าเราเป็นใคร ไม่รู้จักไม่อ๋อนั่นแหละที่พูดกู แล้วมึงเป็นอะไรวะ เราก็คือตำรวจเข้าใจไหมล่ะ นี่ตำรวจนี่เฮ้ย เราไป นี่ตำรวจนี่ เฮ้ หน้าโลกเล่เหรอน้อยโลกว่าเรือ โลกว่าคอมาก เฉยแฮมวิ่งไอ้ชุนเดี๋ยวนี้อย่าไปโลกมันตะ วิ่งเอาจริงกันเลยอันตำรวจมาสองคนบอกว่าคอมมาครึ่งโลกกับพวกนี้วิ่งหมดแล้วนะ อย่าไปโลกมัน นี่ตำรวจนี่ซะ เมื่อ3-4 ปีก่อนเขาเรียกว่าพักนอกคอมพวกนี้นะ ตำรวจเลยเป็นพักนอกคอม เห็นว่าตำรวจเฮ้ ตำรวจ ที่ชานบอกเตือนว่าเตือนเป็น เฮ้ยเลย ที่เตือนบอกชานว่าชานเป็น เฮ้ยไอ้เลย ที่ว่าเตือนเป็นตำรวจนั้น ได้กี่ขีดแล้ว ไม่มี ไม่มีสักทีที่อายุต่อได้แล้ว50 กว่าแหมแล้วจ้ะ50 กว่ายังไม่ได้จะคิดนะ เสียเบรกเล็กจางไอ้บ้ามันขึ้นปมจะทำไม ออกแค่นี้กันไม่ก็ไม่เหลือนขีดเหลือนขั้นนายให้เด็กๆมันเข้าไปทำงานมั่งนู่ผัวแกจบ7 ปีไม่ที่ทำงานเลยแต่เดินเตะคุณตุนพี่หลอดล้นอยู่นะเพราะชูเข้าไปเลวทีเดียว กันเห็นว่าเขา ก็ไม่ เหลือนหยดเหลืองขั้นหน้าก็ออกแค่นี้อยู่แต่แล้วมันเรื่องอะไรของมึงอ่ะเหยียดแหมมทำเท้าดิเหยียดแหมม เหยียดแหมมทำเท้านี่ แล้วไม่รู้เคยทำเท้าเคย เหยียดแหมมมาแค่กว่ากูแล้วมันมาเจ็บมันเหยียดแหมมแล้วไปแล่งเรื่องเขาเฉยโลแล้วถ้ากูแล่งเรื่องของกูวันเรื่องนี่มือกูแล่งเรื่องมันมาแค่กว่ากูแล้วมันเจ็บมันเหยียดแหมม เวทนาเนี่ยนี่ไอ้หัวโล้นเฉยนี่โยมเขาถามว่าเองเห็นใครมันพาทารกมาทางนี้บ้างไงแล้วอาตมาบอกเลยว่าอาตมาหนังตรงนี้อาตมาไม่เคยพาเคยทำไรกี่คำหรอก ไม่เห็นก็ไม่เห็นนั่นแหละแล้วนี้โลหิตของใครอ่ะน้อยหรอนี่ นี่โลหิตของใครอ่ะ กูรู้หรอกเอานี่ถ้าหากว่าเองยังปฏิเสธอย่างเนี้ยเองจะต้องเจ็บตัวเข้าใจไหมล่ะ เลยทำไรอาตมาก็เค้กกับมันจะที่มันใช่เค้กว่ากูใช่เหรอแล้วก็ถามทำไมไม่บอกอ่ะ ความจริงตำรวจถามอ่ะหลวงพี่จะต้องบอก นี่นายถามเนี่ยแล้วทำไมอ่ะ ทำไมที่ไม่บอกอ่ะผมเห็นด้วยครับผมเห็นด้วยครับ หลวงเคยเนี่ยเป็นควายปิด ความจริงนายถามเนี่ย คุณจะต้องบอก นี่เขาถามแล้วทำไมอ่ะทำไมที่คุณไม่บอกอ่ะ ก็ถามนะทำไมที่ไม่บอกใหญ่มาทำหวานนอก ขมหน่อย มะขามก็บอกว่าเปรี้ยวแต่ยังขึ้นเกี้ยวก้าวไป จุดเทียนเวียนวนเรามาหลายคนวนเอ๋ยวนเวียน จุดเทียนเวียนวนเรามาหลายคนวนเอ๋ยวนเวียน ลมพาสะบัดเทียนเรามาจุดเทียนเวียนเอ๋ยเวียนวนอาบน้ำที่สงขลาแล้วไปปลัดผ้าที่กันตัง อาบน้ำที่สงขลาแล้วไปปลัดผ้าที่กันตังอาบน้ำแล้วแต่งตัวกลับมาหวีหัวที่ปากพนัง จุดเทียนเวียนวนเรามาหลายคนวนเอ๋ยวนเวียนจุดเทียนเวียนวนเรามาหลายคนวนเอ๋ยวนเวียน ลมพาสะบัดเทียนเรามาจุดเทียนเวียนเอ๋ยเวียนวน อาบน้ำที่สงขลาแล้วไปปลัดผ้าที่ภูเก็ต อาบน้ำที่สงขลาแล้วไปปลัดผ้าที่ภูเก็ต อาบน้ำแล้วแต่งตัวชวนเมียชวนผัวลงมือหยุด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 ก่อนน้องเอ้ย แม่เอ้ยแม่ผู้พี่ชอบนักหน้าและปัญญาชดชดปันนีน้องนะ หรือจริง ใช่ตดใช่ แล้วเขากินข้าวอิ่มอิ่มมาล้วนทองกับลุ่มรายออกไปแล้วน้อยมันออกพื้นแต่หลุมไม่ใช่มันออกแต่หลุมรายแต่ลูก ข้าคุณเห็นแค่นี้ตดออกกากนู่น มาล้างไอ้มั้งล้างที่คนเคยล้างก็เคยเช็ดนะ เลี้ยวเรียนตด ตดนี่ปักเรียน ตดเป็นมาตั้งแต่ออกจากทองแม่มันนี่ไอ้หัวโล้น ไม่ถูกก็ถามว่าเองเห็นใครมันพาทารกมาทางนี้ยังไงแล้วอาตมาบอกเลยว่าอาตมาหนังตรงนี้อาตมาเห็นเคยปากเคยทำไรกี่คำอ่ะไม่เห็นก็ไม่เห็นหรอ ไม่เห็นเนอะไม่เห็นเนอะไม่เอาเลยเอาเลยเอาที่เอาที่เหยียดแม่ม มึงด่าเหรอแล้วเพื่อ ไหนบอกว่าเองเป็นพระเขาเป็นพระแล้วพระอะไรมาด่าตำรวจอ่ะตำรวจพี่ไรเคก็พระหรอกกันนั้น เห็นว่าเราเป็นพระแล้วถือมั่งทีบมั่ง ปากเป็ดแตกเม็ดเหลวกู พวกโยธาอาละวาดขนาดใหญ่สมตนไข่แล้วปากแตก แหกลาย ก็สืบซ้ำแล้วความนานตะแคงซ่อนเกลือแข้งทีบถูก มึงจะมูกกะหก ตนไข่แขนแซงเครื่องเปลืองวอนผ่าน โดดโลกวัน ให้เอ็นโล จนสระโอนกนก ตัดสินใจจะต้องสู้ดูสักช่วย ดูสักยกเลยพุงก็ยก ลอยมัดมวย เฮ้ เก่งเก่ง โอ้บง โอ้บงวน ไหวกัน ว่าป้าจกตำรวจโรมันนี่ที่ เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลย เอาบงเอาบงเอาวอนหมายผมออกไหวเองเอาออกมาเลยออกเลย ไอ้ลักกี้ออกมาเลยออกมาเลย บุกเลยไอ้ลักกี้ไอ้ลักกี้บุกเลย บุกเลยบุกเลยทางลักโอ้โห เอา เมื่อลักกี้จับช่องเมื่อลักกี้จับช่องเอา เมื่อลักกี้หน้าที่เมื่อ เฮ้ยมึงจะหนีไปไหน